คลิปที่แล้วนะคะ พี่ได้เฉลยข้อ sentence completion ไปข้อหนึ่งเนาะส่วนคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ error ข้อนี้กันค่ะ ซึ่งเป็นข้อสอบจริงนะคะ ที่น้องๆสอบกันไปวันที่ 23 สิงหาคมนะคะ ปี 68 โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เหมือนเดิมค่ะ น้องๆเห็นประโยคยาวๆแบบเนี้ยนี่ยาวมาก จุด full stop อยู่ตรงนี้ ใจเย็นๆ เนาะ แล้วก็อย่าเพิ่งพยายาม อย่าเพิ่งไปแปลเขานะคะ เพราะว่าข้อสอบแบบนี้เขาจะวัดเราเรื่องไวยากรณ์นะคะ เรื่องโครงสร้าง แน่นอนว่าการแปลมันดี แต่ว่าเราจะเก็บไว้สุดท้ายเนาะ เรามาดูโครงสร้างก่อนนะคะ เหมือนเดิมเลย อย่างแรกหาประธานกับกริยาให้เจอ ซึ่งข้อนี้น้องๆเจอแล้วแหละว่าประธานเนี่ยคือคำนี้ค่ะ the marketing team นี่คือประธานของเรานะคะ ซึ่งเป็นคำนามเนาะอ่ะไหนๆ choice ข้อที่1เนี่ยเขาก็มาขีดที่ article the แล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยดีกว่าว่าข้อนี้ the อ่ะเขาวางไว้อย่างเงี้ยถูกไหมนะคะ มาเดี๋ยวเรามาขยายเรื่อง the กันนะคะ article a an the เนี่ยเราเรียนกันมาตั้งแต่ประถมเนาะใช่ไหมเรื่อง the การใช้ a an the นะคะ the เนี่ยแน่นอนว่าเขาเอาไว้นำหน้าคำนาม คำนามได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนามนามนับได้เอกพจน์มีหนึ่งสิ่ง หรือนามนับได้พหูพจน์ที่มีหลายสิ่งได้นะคะ the cat the cats ได้ the student the students ได้ หรือว่าวางไว้หน้าคำนามที่นับไม่ได้ก็ได้ the water ได้นะคะ แต่คำนามคำนั้นน่ะเขาจะต้องเจาะจง เจาะจงณที่นี้คืออะไร เจาะจงณที่นี้หมายความว่าเมื่อเราพูดถึงคำนามสักคำอ่ะแล้วเราใช้ the อะค่ะ นั่นหมายความว่าคนที่ฟังเราอยู่ เขาจะเข้าใจตรงกับเราว่าเรากำลังหมายถึงสิ่งไหน สมมุติว่าน้องๆอ่ะไปเล่าเรื่องแมวตัวหนึ่งให้เพื่อนฟังนะคะ แล้วน้องๆอ่ะใช้คำว่า the cat อ่ะ the cat is mine แมวตัวนั้นน่ะเป็นของฉัน นั่นหมายความว่าเพื่อนๆที่ฟังน้องอยู่อ่ะจะต้องเข้าใจตรงกับน้องแล้วว่าน้องอ่ะกำลังหมายถึงแมวตัวไหนเนาะอาจจะมีแมวอยู่ 5 ตัว และในเมื่อน้องใช้ the เนี่ยนั่นหมายความว่าน้องจะต้องมั่นใจแล้วว่าเพื่อนผู้ฟังเนี่ยเขาก็ต้องรู้เหมือนกันนะคะ ว่าเรากำลังพูดถึงแมวตัวไหนอยู่นะคะ เราถึงจะใช้ the ได้เจาะจงนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งใช้ the เนี่ยเราจะใช้กับคำนามที่มีสิ่งเดียวบนโลกก็ได้นะคะ เช่น the sun the moon นะคะ นั่นหมายความว่าพอเราพูด the sun ทุกคนเนี่ยสามารถชี้ไปที่สิ่งเดียวกันนะคะ ดวงอาทิตย์มีแค่ดวงเดียวเนาะเข้าใจตรงกันเราจะใช้ the นั่นเองนะคะที่กลับมาดูที่ข้อนี้ เขาใช้คำว่า the marketing team อันแรกเลยคำนามคือ team ใช่ไหมคะ ได้ใช้ได้หมดเลย แถมทีมเขามีทีมมาไม่พอเขาระบุด้วยนะคะว่าเป็น the marketing team เป็นทีมการตลาดนั่นเองอันนี้ข้อนี้เขา scope ลงให้เราแล้วด้วยนะคะว่าเขากำลังพูดถึงฝ่ายการตลาดอยู่เขาอาจจะกำลังพูดถึงบริษัทบริษัทหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วเขากำลังเล่าเรื่องของฝ่ายการตลาดให้เราฟังอยู่ เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่ให้ผ่าน นะคะ ข้อนี้ผ่าน อันนี้เราเอาโครงสร้างก่อนนะ เราเอาโครงสร้างก่อนนะนะคะ โอเค ต่อไปเราเจอประธานแล้ว ต่อไปสิ่งที่เราต้องหาเลยคือเราจะต้องหากริยาของประธานตัวนี้ค่ะ หากริยาซึ่งพี่ก็เจอแล้วนั่นคือ has นั่นเอง has นะคะ has ทีนี้น้องๆจำได้ไหมเอ่ย ขอทวนเรื่อง tense หน่อยนะคะ ประธานบวก have has คุ้นไหมบวก have has ที่เราท่องกันนะคะ ตั้งแต่ม.1 ม.2 เนาะเราจะบวกกับ verb ช่องที่ 3 ค่ะ โครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างของตระกูล perfect นะคะ พวก have has had บวก verb ช่องที่ 3 นะคะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยเขาเป็น present perfect นั่นเอง ซึ่งดูข้อที่ 2 ค่ะ เขามาสอดคล้องกับตรงนี้ encountered นะคะคำว่า encountered เขาเติม ed ได้ด้วย ข้อที่ 2 เขาอยากวัดเราว่า encounter เติม ed เนี่ยถูกไหมencounter เป็น regular verb นะคะ เติม ed เนี่ยสามารถเป็น verb ช่องที่ 2 และ verb ช่องที่ 3 ได้ ซึ่งข้อนี้ถูกเพราะว่ามันมาสอดคล้องกับ has ตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อ 2 ถูกค่ะ ในเรื่องของโครงสร้างนะคะ เขาสามารถอยู่ตรงนี้ได้เป็น verb ช่องที่ 3 เราได้กริยาแล้ว เราได้กริยาแล้ว เห็นไหมเราแค่หา subject กับ verb อะเราเช็คได้ข้อนี้เราเช็คได้2ข้อเลยนะคะ โครงสร้างเขาถูกแล้วทีนี้มาดู choice ข้อที่ 3 กัน some เหมือนเดิมเราจะพิจารณาแค่ some ว่า some เนี่ยมันเราเอามาใช้กับอะไรได้บ้างนะคะอ่ะเหมือนกับ the เลยมา some เราเรียนเรื่องนี้กันน่าจะม.1 ม.2 เนาะเรื่อง some กับ any นะคะ some เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยอะนะคะ มันจะหมายความว่าจำนวนหนึ่งนะมันจะแปลว่าจำนวนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย some อย่างแรกเลยเขาวางหน้าคำนามที่นับได้ และอยู่ในรูปของพหูพจน์ค่ะ พหูพจน์นะคะ มากกว่าหนึ่งนับได้พหูพจน์คำนามแบบไหนอีก คำนามนับไม่ได้ค่ะ นับไม่ได้อ่ะแล้วก็จะเป็นประโยคบอกเล่าเนาะประโยคบอกเล่าฉันมีปากกาจำนวนหนึ่ง มันมีดอกไม้อยู่จำนวนหนึ่งอยู่ในแจกันนะคะ หรือมันมีน้ำจำนวนหนึ่งปริมาณหนึ่งเนี่ยอยู่ในขวดนะคะ ได้เนาะเช่น some students อ่ะอันนี้ยกตัวอย่างนิดนึงนะ some students There are some students in the class นะคะ มีนักเรียนจำนวนหนึ่งซึ่งไม่รู้หรอกว่ามีกี่คน แต่ที่แน่ๆมันมากกว่าหนึ่งแน่นอนอะวิ่งเล่นกันอยู่ในห้องเนาะ some students นะคะ หรือว่า some water ได้นะคะนามนับไม่ได้ คำถามคือ ถ้าพี่จะบอกว่ามีนักเรียนอยู่หนึ่งคน ใช้ some ได้ไหม ตรงนี้เป็น some ได้ไหม ตรงนี้เป็น some ไม่ได้นะคะ เพราะว่า some เราใช้กับนามนับได้พหูพจน์ ถ้าเป็นนามนับได้สิ่งเดียว เราใช้ a กับ an อ่ะโอเค ทีนี้กลับมาที่ข้อนี้นะคะ some เนี่ยวางหน้า difficulties ได้ไหม สมมติคำนี้น้องแปลไม่ออก แปลไม่ออกใจเย็นๆ อย่าเพิ่งไปคิดมาก ดูรูปร่างหน้าตาเขา มันเข้าเกณฑ์ไหนไหมนามนับได้พหูพจน์หรือนามนับไม่ได้ ได้ค่ะ ตรงนี้ นามนับได้พหูพจน์ เพราะอะไร เพราะน้องๆเห็น es ค่ะ es เนาะ ทีนี้อ่ะมาดูคำว่า difficult นิดหนึ่ง difficulties น้องๆอาจจะคุ้น difficult ที่เป็น adjective เนาะที่แปลว่ายากเนาะ The exam was difficult การสอบเนี่ยมันยากนะคะ แต่ว่า difficult เขาก็มีคำนามของเขานะคะ ก็คือ difficulty นั่นแหละ difficulty เนี่ยเขาจะแปลว่าความยากลำบาก หรือในอีกความหมายหนึ่งถ้าแปลให้ถูกบริบทกับข้อนี้ ไอตัวเจ้าตัว difficulties นะคะเขาจะหมายถึงอุปสรรค อุปสรรคนะคะ difficulties อุปสรรค อ่ะ ข้อนี้ได้ในเรื่องโครงสร้างนะคะได้ some วางไว้หน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์ ผ่าน แล้วเขาเติมนี่ไงเขาเติม s เขาเติม es ด้วยผ่าน ต่อไป ข้อ 4 ค่ะ ทีนี้สิ่งที่น้องๆเห็นในข้อ 4 คืออะไร น้องๆเห็นคำเชื่อม นั่นคือ when ในขณะที่นะคะ เขาเป็นคำเชื่อม ข้อนี้มีนักเรียนของพี่บอกว่าพี่เคคะในเมื่อมันมีคำเชื่อมอะแสดงว่าเขาจะต้องมีประธานกับกริยาอีกหนึ่งตัวหรือเปล่า เพราะว่าคำเชื่อมน่ะเขาต้องเชื่อมประโยค ถูกไหมคะ เชื่อมสองเหตุการณ์ เชื่อมประโยค 2 ประโยคเนาะ เพราะว่าเรามีวรรคแรกแล้ว subject กับ verb แล้ว แต่เขามีคำเชื่อมเข้ามา นั่นหมายความว่าเราจะต้องหาประธานกับกริยาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าคะ ถูก แต่ถามว่า when launching ได้ไหม ข้อนี้ได้ ได้ เพราะอะไร เพราะอะไรนะคะ อ่ะ ขออนุญาตแยกมา นี่คือคำเชื่อมที่น้องๆจะได้เจอบ่อย เนาะ อ่ะ เดี๋ยวตัวอย่างแรกมี 2 ตัวอย่างนะคะ where oh sorry while กับ when นะคะ ในขณะที่ ในขณะที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ในขณะที่เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ในขณะที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 2 ประโยคนี้เขาต่างกันยังไงนะคะ ตัวอย่างแรกเขาบอกว่า the phone rang นะคะ นี่คือประโยคแรกนะคะ โทรศัพท์เนี่ยดัง ในขณะที่เธอ กำลังทำอาหาร นะคะ นี่คือ 2 ประโยคคั่นด้วยคำเชื่อมนี้ โทรศัพท์ดังขึ้นในขณะที่เธอทำอาหาร ให้นึกภาพว่าผู้หญิงคนนี้กำลังทำอาหารทำมื้อเย็นอยู่ในครัว แล้วในระหว่างที่นางกำลังทำกับข้าวเนี่ย เสียงโทรศัพท์ที่วางอยู่ห้องนั่งเล่นอ่ะก็ดังขึ้นเนาะเนี่ยคือคำเชื่อมนะคะ ทีนี้มาดูประโยคตัวอย่างที่2นะคะ เขาบอกว่า she saw a demon นะอันนี้อาจจะออกแฟนตาซีนิดนึงนะคะ ผู้หญิงคนนี้มองเห็นปีศาจตนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา ในขณะที่เธอเนี่ยกำลังทำอาหาร สองประโยคนี้มีความต่างกันยังไง อ่ะ หลักๆเลยนะคะ ประโยคแรกดูประธาน2ตัวให้ดี ประธานตัวแรกเลยคือโทรศัพท์ ประธานตัวที่2คือ she ประโยคแรกนะคะ เขาใช้ประธานคนละตัว เหตุการณ์แรกคือโทรศัพท์เนี่ยดังขึ้น นะคะ ในขณะที่เธอผู้หญิงกำลังทำอาหาร แต่ในประโยคที่2ค่ะ เขาใช้ประธานตัวเดียวกัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าเธอเนี่ยมองเห็นปีศาจนะ ในขณะที่ตัวเธอเองเนี่ยแหละ ตัวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยแหละกำลังทำอาหารอยู่ เพราะฉะนั้นตัวอย่างที่2สามารถลดรูปได้ค่ะ มันจะกลายเป็นแบบนี้ She saw a demon เธอเนี่ยมองเห็นปีศาจ ในขณะที่ทำอาหารค่ะ แบบนี้ นะคะ นี่คือการลดรูป ลดรูปเพราะอะไร ลดรูปเพราะว่าเขาใช้ประธานตัวเดียวกัน นั่นคือผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ทั้งมองเห็นปีศาจแล้วก็ในขณะที่เธอทำอาหาร เราลดรูปได้ แต่ตัวอย่างที่1ลดรูปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะประธานเขาคือคนละตัว ประธานตัวแรกคือโทรศัพท์ ประธานตัวที่2คือผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือการลดรูปกลับมาที่โจทย์ของเรา ข้อนี้โครงสร้างนี้ผ่านค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะเขาใช้ประธานตัวเดียวกันนั่นก็คือ the marketing team นั่นเอง ทีนี้ปัญหาคือในเมื่อโครงสร้างที่เขาวางเนี่ยมันถูกหมดละ when launching ได้ some difficulties ก็วางได้นะคะ the team the marketing team ก็ได้เนาะ has encounter ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่ามันสอดคล้องกับการใช้ have has เป็น perfect ได้ แล้วตรงไหนที่ผิด สิ่งที่พี่เห็นต่อไปคือคำว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวขออนุญาตลบพวกนี้ก่อน สิ่งที่พี่เห็นคือพี่เห็นคำนี้ค่ะ พี่เห็นคำว่า rarely พระเอกของข้อนี้คือคำนี้เลย พระเอกที่จะช่วยชีวิตเราในข้อนี้คือคำนี้ค่ะ rarely rare rarely เราเห็น lily เนาะ เรารู้แล้วว่าเขาเป็น adverb นะคะ adverb เขาน่ะบอกว่า the marketing team has rarely encountered คำว่า encounter นะคะ เป็นกริยาที่แปลว่าเผชิญค่ะ เผชิญ เมื่อกี้ข้อนี้ เมื่อกี้พี่เผลอลบไป difficulties คืออุปสรรค อุปสรรค คำถามคือ rarely มันช่วยเราตรงไหน เวลาก่อนอื่นเลย rare แปลว่าอะไร เวลาเราitem สมมติเราน้องๆเล่นเกมเนาะ เล่นเกมอาจจะคุ้นๆนะคะ items เนี้ยมัน rare มาก ของ rare มาก เราหาเจอง่ายไหม item เนี้ย ถ้าเราบอกว่า item เนี้ยมัน rare หาเจอไม่ง่ายเลยหายากมาก ซ่อนอยู่ลึกมาก มัน rare มาก มีไม่กี่คนที่เล่นเกมนี้แล้วจะเจอ หรือว่ากระเป๋ารุ่นเนี้ย ยี่ห้อเนี้ย โอ้โห แบบเวอร์ชั่นใหม่อ่ะ มันหายากมาก เราก็ใช้คำว่า rare ได้ ทีนี้คำถามคือ เขาบอกว่าทีม marketing team อะค่ะ ทีมการตลาดเนี่ย เผชิญกับอุปสรรคไหม แทบจะไม่ค่ะ rarely คือแทบจะไม่ สรุปคือทีม Marketing เนี่ยเขาแทบจะไม่เจออุปสรรคเลยนะในขณะที่ปล่อย Product ตัวใหม่ออกมา เห็นไหมคะ อันนี้ใช้ประธานตัวเดียวกันคือ the marketing team เนาะ เพราะฉะนั้นยังไงต่อคะ พอเราเห็นว่าเขาแทบจะไม่เจออุปสรรคเลย นั่นหมายความว่าตรงไหนผิด ผิดตรงที่ข้อ 3 เพราะอะไร some เราจะใช้กับประโยคบอกเล่า ใช่ไหมคะ แต่ในเมื่อมันเป็นเชิง negative แทบจะไม่ แทบจะไม่ แทบจะไม่เจอเลยอุปสรรคตรงเนี้ย ทีมเนี้ยเขาแทบจะไม่เจอ เพราะฉะนั้น some ควรเปลี่ยนเป็น any ค่ะ เราบอกว่า อ่ะ ฉันมีเพื่อนจำนวนหนึ่ง I have some friends ฉันมีเพื่อนอยู่จำนวนหนึ่งนะ 2-3 คนอาจจะประมาณนี้นะคะ มากกว่าหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเราจะบอกว่าเราไม่มีเลย เราจะต้องบอกว่า I don't have any friends ค่ะ นี่แหละเนาะการใช้ some กับ any some friends any friends โครงสร้างอ่ะเขาเหมือนกันเลยนะ ก็คือหน้าเอาไว้นำหน้าคำนามนับได้พหูกับคำนามนับไม่ได้เนาะแต่ถ้ามันเป็นเชิง negative เนี่ยไม่มีเลย เราจะใช้ any ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ marketing team แทบจะไม่เผชิญ แทบจะไม่เจอปัญหาไม่มีอุปสรรคเลย เพราะฉะนั้น some เปลี่ยนเป็น any ค่ะ ข้อนี้ตอบ 3